วันนี้บางสะพานฝนตก พออากาศแบบนี้นึกอยากกินแกงคั่วเผ็ดลูกปลาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แต่ลูกปลาแถวนี้หากินยากไม่เหมือนอยู่บ้าน บูมเลยซื้อปลาแดงมาแกงกับใบราแทนค่ะ คั่วเผ็ดวันนี้บูมจะละลายเคยปลาใส่ไปกัน น้ำแกงจะได้เข้มข้นและก็หอมมากเลยค่ะ ละลายเคยปลาใส่ไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงคั่วแล้วก็เคยกุ้ง น้ำปรุงอีกรอบก็ใส่ปลาลงไปเลย ปลาวันนี้ตัวเล็กสักนิดกำลังน่ากินพอดีเลยค่ะ พอปลาสุกก็ปรุงรสเกลือ บูมใส่ไม่มากค่ะ เพราะว่าในเครื่องแกงมีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้ว สุดท้ายก็จะใส่ใบราแล้วก็ใบกรูด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เครื่องแกงที่บูมใช้จะเป็นเครื่องแกงคั่วใต้ รับรองว่าเผ็ดร้อนหรอยถึงใจแน่นอน สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงหรอยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ทำแกงวันนี้ บูมเอามากินกับข้าวสวยร้อนๆ จานเลนเหมือนน้ำแกงหนมจีนเลยค่ะ